พี่รีบไปนี่เลยพี่ชุมทางอะไรรถไฟอ่ะ
หมอหมากว่าครับ
ไม่
ทางรถไฟ
หมอชิดไม่ใช่เหรอ
หมอชิดเหรออ๋อโอเค
ขึ้นรถทันหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหทำไมรู้ดีจังเลยอ่ะว่าลูกชายเธอต้องเป็นคนอย่างเงี้ยจมเตรน
เออ
เออ
เป็นแบบนั้นเลย
ทำไมทำไมจะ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 พูดอะไรอ่ะ
อ้าวเออคืออ๋อยังไม่ถึงสถานีเหรอ
ยังเลยเนี่ยโหลากเลือดเลยจมเตรนบอกพี่เขาให้ขับด่วนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่มันไม่ออกบ้านตั้งแต่ที่โทรคุยกับแม่
อ๋อจมเตรนเนาะเพราะเขาเป็นคนอย่างนี้ป่ะ
โอ้ยตายตายตายแล้ว
แม่อย่าไปบอกใครนะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้พูดกับใครนะ
และนี่คือสาเหตุที่เจนเดินทางไปถึงเชียงใหม่เพื่อไปทำอะไรเราไปฟังกันเลยครับ
โอเค
แม่เพื่อนพี่เขาเสียแล้วช่วงที่เราลำบากอ่ะ เราไปบ้านเขาพอดีแล้วเขาดูแลเราอย่างดีเลยป๋า
โอ้โหได้อย่าง
มันไม่ไปได้ยังไงหรอไม่ได้รู้จักกันไม่ได้อะไรเลยด้วย
เออ
เออแต่เราลำบากอ่ะ ดีไม่เดินรถชนตายอยู่เชียงใหม่เนี่ย
เขาช่วยนะ
เขาช่วยแล้วให้เรานอนโอ้โหนอนทิ้งเลยไปเกือบเดือนน่ะ
โอ้
เขาไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรอ่ะ
ยอด ครับโอ้ อย่างดีเลย
ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ต้องไป
ใช่นี่ไปเลยแบบไป ครั้งเดียวอ่ะแกร่างแกจะไม่อยู่แล้วไง
ครับ
สามต่อนะหมาใช่ไหม
ครับผม
สามต่อ
ต่อจากนี้ไปตั้งใจฟังเรื่องราวนี้ให้ดีนะครับกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับไปฟังกันเลยฮะ
ไงนะแม่ทำไมนะ
แกไม่สบายแล้วทีนี้แกก็
เออ
แกน็อกอ่ะเลือดแกออกแกน็อกพอน็อกเสร็จแล้วปุ๊บแกไป คล้ายๆกับไปที่บ้านน้องสาวผมอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้หมาที่บ้านน้องสาว
นี่คือมาไม่มีร่างนะ
หมาไม่มีร่างวิญญาณ
อ่าแกน็อกไปแล้ว
ใช่ครับ
เราอยู่โรงพยาบาล
ใช่ครับอยู่โรงพยาบาลแล้วทีนี้ แกก็เห็นหมดเห็นน้องสูงน้องสาวเห็นหมาเห่าแต่ทีนี้แกไม่รู้เรื่อง
หมาตะกายแกด้วยมองเลยโอ้ย
ใช่ แกบอก
อ่า
แล้วพอพวกผมกลับบ้านนอกทีนี้ แกเห็นน้องสาวผมแกก็เล่าแกบอกแม่ไปหาแกนะแกรู้ไหม
อืม ครับ
แกบอกอย่างนี้เลยน้องสาวนี่อึ้งทำอะไรไม่ถูกเลยน้องสาว ทุกคนนี่ค้างกันหมดเลยครับ
เออ
ไม่คิดว่าเรื่องของวิญญาณนี่มันจะมีจริง
เออ
เนี่ย คือว่า
แม่เราด้วยใครก็จะมาโกง
ใช่แม่เลยเนี่ยได้สิ้น สิ้นเดือนนี้ผมก็จะลงไป
เออทุกวันนี้แกยังสบายแข็งแรง
ใช่เขายังแข็งแรงอยู่ครับ
เออ แกต่ออายุของแกเองอ่ะ
แต่แกแกรู้แน่ๆกันว่าช่วงที่มันดับลงปุ๊บ
อืม
แกมารู้สึกตัวอีกทีนึงคือคล้ายๆจะรอยืนอยู่หน้าต่างเนี่ยหน้าต่างบ้านน้องสาว
อือฮะ อือฮะ
หมาก็วิ่งเข้ามาใส่
อืม
แกบอก แล้วแกบอกน้องว่ารู้ไหม
เออ
ไอ้เรนูมันจะวิ่งเข้ามาหาแม่มาเห่ามาอะไรนะแก
เออเออเออหมาหมาหมา
หมามันจะ หมาที่มันเห็นจริงๆหมา
เออ
นี่ของแท้เลยหมาเนี่ยครับ เล่นไม่ได้เลยหมา
ไม่ใช่เราเงินนะป๋า
เลยเหลือกี่นาทีครับ
เหลืออีก ถ้าต่อก็คืออ่ะตอนนี้อีกหกนาทีบ่ายสอง
โอเคกันนี่นี่คิดไปถ้าเราก่อนเราจะเสียจิตมันจะดับถ้าจิตเราคิดไปตรงไหนนะนั่นแหละไปตรงนั้นแหละ
ครับ
ที่ท่านว่าให้คิดแต่สิ่งดีๆให้บอกคนใกล้จะหมดนะ
อืม
ให้บอกว่าให้คิดว่าสิ่งดีๆคิดถึงพระคุณพระคุณเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเพราะว่าจิตมันจะมุ่งไปตรงนั้นเลยแล้วทีนี้แหละ มันก็จะเข้าไปสู่สุคติภูมิอะไรนะภูมิที่ดีๆของเขา แต่ใกล้หมดบางทีเอาเอาพระเอาไว้มามาให้ถือให้อะไรนั่นแหละคนไทยเราน่าถูกต้องเลยนะ
ครับครับ
ถ้าคนพอจะหมดแล้ววุ่นวายอยู่เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละโอ้ยรออยู่แล้วเบื้องหน้า
ครับ
คือทุกขติจะรอเรา
ครับครับ เอ๊ะเลี้ยวนี่ก็ ยังติดอีกไงนี่
เดี๋ยว
โอเค ครับ อืมโอเคอ่านี่หนุ่มวางมือละหกสิบนะอ่าไม่ต้องทอน
ครับ
กราบลาครับ ตบหัวหน่อย
ขอให้โชคดีนะครับ เอามีโชคมีชัยนะ
ครับ เดี๋ยวเค วิ่งครับ วิ่งหัวตก วิ่งหัวตก หาสายเหนือครับ ฮะ หนึ่งศูนย์เก้าเชียงใหม่อ่ะ
ไปเลยครับผม
ขึ้น
ข้างข้างข้างประตูประตูสี่นะครับ
ประตู
วิ่งตรงไปที่ชานชาลาหนึ่งสอง
ไหนวะ
เขาบอกว่าทางไหนตรงไปเนี่ยไม่ขึ้นนี่วะนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วครับผม นี่ สิบสี่ นี่แหละครับ โอ้ยเกือบไปแล้ว
โอเค
พอขึ้นรถได้นะครับเจนก็หาที่นั่งอย่างว่องไวเลยนะครับยังงงงกงกงอยู่เลยนะครับว่าห้านาทีที่แล้วมันทันได้ยังไง
บ้างนะ
กะเพราไก่กระเทียมครับ
กะเพราไก่กระเทียมกล่องเท่าไหร่ครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย
เมนูน่าทานนะ
หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับผจญภัยในแสนสาหัสมากไปขึ้นรถไฟฟ้าผิดที่ผิดทางผิดเวลาและก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ ห้านาทีสุดท้ายก่อนขึ้นทำการบินนะครับเจนก็มาซัดตรงนี้เลยฮะผัดกระพุยนะครับและหลังจากนี้เป็นอย่างไรขั้นโฆษณาสักครู่ครับแม่เจ้าเขาขึ้นกันอย่างนี้เหรอนี่โอ้โหไม่กล้าเพิ่งเคยเห็นนะครับมาดิคุช พี่มันเป็นของที่น่ากินไง
ดูก่อนนะ
แล้วผมกินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
วิ่งกลางทางได้นะเพราะออกมาคันแรกพี่
พี่ พี่นั้นผมขอนิดนึงพี่เดินมาใหม่ไปเลย แล้วพี่พูดด้วยนะดังๆนะไปเลยครับ
ได้ได้ มีหมูทอดไก่ทอดครับพี่
หลุดเฟรมก่อนพี่หลุดเฟรมปึ๊บอ่าพูด
มีข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดครับ
มีน้ำไหมพี่
น้ำมีครับ
อ้าวจัดเด็ดน้ำมีด้วยโอเคมาเลยดีกว่า
มาเลือกอะไรพี่หมูทอดสามสิบไก่ก็สามสิบครับ
โอ้ พี่บนรถไม่มีที่ชาร์จแบตเลยอะเซ็งเป็ดเลย
ไม่รู้โชคดีนะพี่ครับ
เอาอะไรบ้างพี่อ่ะอ่ะว่ามา
นี่หมูครับอันนี้ไก่พี่
หมูไก่
อ่าถุงละสามสิบบาทข้าวเหนียวถุงสิบบาท
ถ้า ฮะ
ข้าวเหนียวสิบบาท
พี่มันน่ากินมากเลยอ่ะ
ผมออกมามันทอดเสร็จแล้วออกมาเลย
นี่มีกรอบกรอบด้วย
เลือกอะไรครับ
เดี๋ยวนะหมูมัน หมูกับไก่เนาะ
ถ้าผมเลือกได้พี่
ไม่ได้มันไม่ได้กินบ่อยเนาะ สามสิบหกสิบเจ็ดสิบ
สาว
เจ็ดสิบเนาะ
ครับผม
มันไม่ได้กินบ่อยอ่ะน้ำเท่าไหร่แถม
ห้าสิบ แปดสิบทั้งหมดพี่
อีกขวดนึง กินซะเลย
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องใส่หมูพี่เดี๋ยวก็ทิ้งแล้ว พี่ฮะ อ่ะ เฮงๆนะพี่นะ
ครับครับพระไม่รวยพี่ผมครับ
สาธุเฮงนะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พักเข้าโฆษณานะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมในช่วงถัดไปว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับใกล้แล้วครับมาแล้วครับไป
นี่แหนมตุ๋นจ้ะนี่แหนมปลากาย เดี๋ยวสองนะคะ เดียวนะจ๊ะแหนมหมูแหนมปลากายใหม่ๆเลยค่ะทำอะไรไหมคะ อันนี้แหนมปลากายจ้ะอะไรยี่สิบอันนี้แหนมหมูยี่สิบเหมือนกันหมูแดดเดียวสามสิบจ้ะข้าวเหนียวสิบบาท อันนี้หนึ่งแหนมปลากายหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ แหนมหมูหนึ่ง ข้าวเหนียวห่อ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเนาะ สี่สิบกับสี่สิบเป็นแปดสิบบาทจ้า
แล้วแล้วความเพลิดเพลินก็ได้จากเราไปนะครับหลังจากนั้นรถไฟก็ออกทำขบวน เดินทางไปเรื่อยๆเชียนก็ได้แต่ชื่นชมและดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพฝากคุณผู้ชมเลยครับ
โอเค
อะไรนะ ไปไหนอ่ะ
ไปเตียงมวย ไปเตียงมวย ได้ที่นั่งยังอ่ะ โอเคโอเค เอาโปที่นอนเนี่ยโอเคบุยบุย
โอ้โห
โอเค
แม่นี่ถ้าเขาไม่สำคัญหนุ่มไม่มาหรอกนะ
ดีแล้วเราจะได้เป็นเพื่อนกันลูก
เจ้าแม่ทำ
มี
ว่าอะไร <laughs> จะอะไร
มี ความผูกพันฉันพี่น้องอ่ะก็ นี่แหละอย่างนี้แหละ
อืม เขาเป็นช่วงที่ทำคือหนุ่มช่วงลำบากอะแม่
อืม ใช่จะได้ไปอยู่ไปไปพูดไปคุยกัน
คือตอนนั้นที่หนุ่มลำบาก ยุคทุ่งยากลำบากอยู่เกือบเดือนเห็นไหม
อืม
ดีไม่ไปเดินให้รถชนนะแม่
อืม เออ ช่างมันเธอมันผ่านมาแล้วลูก
ใช่ไม่มันหนุ่มไม่มีความคิดหรอกแต่ว่าคนเวลามันหมดหนทางอ่ะอับจนอ่ะ อับปางอ่ะมันมีคนมาช่วยอ่ะ
อืม อืมอืม
เออให้ที่อยู่ที่กินให้พักพิง ในช่วงที่มันยุ่งยากโอ้โหมันแบบมันไม่มาไม่ได้ไหม
อืม อืมอืม
บุยบุย
อุ้ย